สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันอาทิตย์ที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพคุณหญิงสุภวัฒน์ วัชรเสถียร วันนี้เวลา 17:14 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครในการพระราชทานเพลิงศพคุณหญิงสุภวัฒน์ วัชรเสถียรซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคไตวายระยะสุดท้ายเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2566 สิริอายุ 97 ปี คุณหญิงสุภวัฒน์ วัชรเสถียรเกิดเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2469 เป็นบุตรีของพระยาธนพิษพิสาร ตรงวัชรเสถียรและหม่อมราชวงศ์สงวน ธนพิษพิสารวัชรเสถียรราชสกุลเดิมสุประดิษฐ์ สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ระดับชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสวนสุนันทาสำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรการเรือนชั้นสูงการสอนอนุบาลศึกษาหลักสูตร 3 ปีในปี 2490 ที่โรงเรียนการเรือนพระนคร ปัจจุบันเป็นมหาวิทยาลัยสวนดุสิต คุณหญิงสุภวัฒน์เริ่มทำงานที่โรงเรียนสมทวินเมื่อปี 2492 ต่อมาในปี 2494 ก่อตั้งโรงเรียนสมาคมสตรีไทย โดยดำรงตำแหน่งเป็นครูใหญ่เป็นระยะเวลา 8 ปี ภายหลังได้รับความไว้วางใจให้ปฏิบัติหน้าที่ถวายพระอักษรพระบรมวงศ์ที่โรงเรียนจิตรลดา โดยคุณหญิงสุภวัฒน์ดำเนินการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ พุทธศาสนาและศีลธรรม และวิชาหัตถกรรม มีการสอดแทรกคุณธรรมเข้าไปในเนื้อหา และจะให้นักเรียนนั่งสมาธิก่อนเข้าสู่บทเรียนเป็นประจำอีกด้วย ทั้งนี้คุณหญิงสุภวัฒน์ประพฤติตนอยู่ในระเบียบวินัย มีจิตใจโอบอ้อมอารี ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานและลูกศิษย์เสมอมา จึงเป็นที่รักใคร่และเคารพนับถือของเพื่อนร่วมงาน และนักเรียนจิตรลดามาโดยตลอด สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงร่วมออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่จังหวัดชลบุรีเป็นวันที่ 2 วันนี้เวลา 7:58 นาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังสโมสรสัญญาบัตรกองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีทรงร่วมออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ด้วยมีพระประสงค์ที่จะกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยอย่างยั่งยืนเป็นวันที่ 2 โอกาสนี้ทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้แก่สุนัขของประชาชนและสุนัขจรจัดที่อยู่ในพื้นที่ของกองทัพเรือจำนวน 3 ตัว จากนั้นทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ภายในรถผ่าตัดเคลื่อนที่ที่มีมาตรฐานและความปลอดภัยสูงเพื่อผ่าตัดมดลูกอักเสบและทำหมันสุนัขจำนวน 15 ตัว ซึ่งพบได้จากหลากหลายสาเหตุอาทิการติดเชื้อแบคทีเรียการฉีดยาคุมและสุนัขที่เริ่มมีอายุมากโดยมีความเสี่ยงในการเกิดภาวะอักเสบของมดลูกได้มากกว่าปกติซึ่งการทำหมันถือเป็นการป้องกันที่ดีและปลอดภัยที่สุด โดยการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์มีสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดชลบุรีและกองทัพเรือร่วมออกหน่วยให้บริการผ่าตัดทำหมันและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า มีประชาชนนำสัตว์เลี้ยงไปเข้ารับบริการผ่าตัดทำหมันจำนวน 144 ตัวและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจำนวน 227 ตัว สำหรับผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคเงินสมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์ทางการสัตวแพทย์ในรถผ่าตัดเคลื่อนที่พร้อมรับเสื้อลายภาพวาดฝีพระหัตถ์สุนัขทรงเลี้ยงคุณไหมทองเป็นที่ระลึกที่บัญชีมูลนิธิจุฬาภรณ์เพื่อโครงการปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้าธนาคารไทยพาณิชย์สาขาบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์เลขที่บัญชี 468-116-003-1 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่แฟนเพจ Facebook ปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้า พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จแทนพระองค์ไปทรงเปิดงานวันประมงน้อมเกล้าครั้งที่ 33 วันนี้เวลา 18:33 นาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จแทนพระองค์ไปยังศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปลอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี ทรงเปิดงานวันประมงน้อมเกล้าครั้งที่ 33 ในการนี้ประทานถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดปลาสวยงามการประกวดการจัดตู้ปลาและพันไม้น้ำและการประกวดวาดภาพระบายสีรวมจำนวน 116 คน พร้อมกับประทานประกาศนียบัตรแก่ผู้มีจิตศรัทธาถวายเงิน สำหรับตู้ปลาพระราชทานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีฝีพระหัตถ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ชื่อผลงาน Storm King โดยทรงเลือกคลาเคนสัตว์กึ่งเทพผู้ทำให้เกิดพายุเป็น Centerpiece Art ซึ่งทรงร่วมกับนายทัชชาญชัยโอสถและนายสลาวุธไทยช่วยและนายชนินกฤษยะอนันต์ปฏิมากรในการปั้นคลาเคนจากวัสดุปูนปั้นตกแต่งตู้ปลาด้วยทรายสีขาวเพื่อให้บรรยากาศเหมือนตู้ปลาทะเลแต่ดูแลง่าย พร้อมทรงใช้ปลาหมอสีแอฟริกันจากทะเลสาบในการจัดตู้ปลา งานวันประมงน้อมเกล้าครั้งที่ 33 จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Wonders of the Aquatic World มหัศจรรย์โลกใต้น้ำเพื่อส่งเสริมอนุรักษ์และเผยแพร่ความรู้ด้านวิชาการเกี่ยวกับพันธุ์ปลาสวยงามสัตว์น้ำสวยงามและพันธุ์ไม้น้ำชนิดต่างๆแก่ประชาชนเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงและผู้ส่งออกรวมทั้งเผยแพร่ความรู้ด้านการแพทย์สุขภาพอนามัยให้แก่ประชาชน ภายในงานมีการประกวดปลาสวยงามรวมทั้งมีนิทรรศการการแสดงพันธุ์สัตว์น้ำกว่า 80 สายพันธุ์โดยนำเสนอ 7 สิ่งมหัศจรรย์โลกใต้น้ำประกอบด้วยมหัศจรรย์กำเนิดชีวิตมหัศจรรย์ที่อยู่อาศัยมหัศจรรย์สีสันมหัศจรรย์ในตัวตนมหัศจรรย์แห่งการกินมหัศจรรย์ทางกายและมหัศจรรย์ศิลปะพลางตัว นอกจากนี้ยังมีการแสดงจระเข้ยักษ์จระเข้น้ำจืดจระเข้น้ำเค็มตะโขงและการแสดงจับจระเข้ด้วยมือเปล่า รวมทั้งกิจกรรมปล่อยปลาออนไลน์และนิทรรศการทางการแพทย์ให้ความรู้ด้านสุขภาพ สำหรับรายได้จากการจัดงานโดยเสด็จพระกุศลสมทบทุนมูลนิธิจุฬาภรณ์เพื่อผู้ป่วยโรคมะเร็ง โครงการแก้มลิงบึงบ้านขอมอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดจันทบุรีเป็นอีกหนึ่งโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้งปวงเพื่อประโยชน์แก่ราษฎร และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรในหน้าแล้งแก่ราษฎร ไปติดตามได้ในสารคดีเฉลิมพระเกียรติค่ะ
ด้วยสภาพพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีที่อยู่ติดชายฝั่งทะเลด้านทิศตะวันออกของอ่าวไทยจึงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทำให้มีฝนตกชุกเกือบตลอดปีเกิดปัญหาอุทกภัยอยู่บ่อยครั้ง เมื่อปีพุทธศักราช 2542 เกิดน้ำท่วมหนักในตัวเมืองจันทบุรีจากภาวะฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันราษฎรได้รับความเดือดร้อนประมาณ 85,000 คนจำนวน 20,000 ครัวเรือนมูลค่าความเสียหายประมาณ 2,118 ล้านบาท และปีพุทธศักราช 2549 ได้เกิดอุทกภัยครั้งรุนแรงที่สุดจากอิทธิพลของพายุช้างสารส่งผลให้มีพื้นที่น้ำท่วมถึง 6 อำเภอ 1 กิ่งอำเภอจากทั้งหมด 9 อำเภอ 1 กิ่งอำเภอราษฎรได้รับความเดือดร้อนจำนวนมาก เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2551 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริในการแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเพื่อช่วยระบายน้ำที่ท่วมขังลงได้อย่างรวดเร็วพื้นที่เกษตรได้รับความเสียหายน้อยลง และราษฎรที่เคยประสบปัญหาอุทกภัยเป็นประจำซ้ำซากทุกปีได้รับการช่วยเหลือให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม โดยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้สนับสนุนงบประมาณดำเนินการตามแผนงานป้องกันและบรรเทาอุทกภัยระยะเร่งด่วนรวม 35,584,000 บาทได้แก่ การพัฒนาแก้มลิงบ้านขอมการขุดลอกหน้าฝายรวม 5 กิจกรรมได้แก่ ขุดลอกหน้าฝายจันทเขลม ขุดลอกหน้าฝายน้ำขุ่นขุดลอกหน้าฝายน้ำขุ่นใต้ขุดลอกหน้าฝายประชาอาสา2บ้านท่าอุดมและขุดลอกหนองตะพอง รวมทั้งสำรวจออกแบบการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งตามแนวพระราชดำริ จากการดำเนินการดังกล่าว พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเล็งเห็นว่าการพัฒนาแก้มลิงบ้านขอมจะช่วยบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนแก่ราษฎรในพื้นที่ตัวเมืองจันทบุรีได้ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับโครงการแก้มลิงบึงบ้านขอมไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2551 โครงการแก้มลิงบึงบ้านขอมอันเนื่องมาจากพระราชดำริตั้งอยู่หมู่ 5 และหมู่ 7 ตำบลท่าช้าง อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี เป็นบึงธรรมชาติขุดลอกขนาด 300 ไร่ ความลึกระดับเก็บกักประมาณ 5 เมตร มีอาคารระบายน้ำล้น ลักษณะเป็นรูปตัว M เพื่อเพิ่มระดับการเก็บกักน้ำ เริ่มสร้างและแล้วเสร็จในปี 2554 ต่อมาในปี 2559 มีการปรับปรุงเพิ่มความสูงของอาคารระบายน้ำล้นขึ้นอีก 1 เมตร ทำให้สามารถรับน้ำเพิ่มขึ้น รวม 2,400,000 ลูกบาศก์เมตร จะทำการผันน้ำก่อนเข้าฤดูฝน เพื่อเป็นการไล่น้ำกร่อย และเตรียมพื้นที่สำหรับรองรับน้ำฝน และผันน้ำตามปริมาณน้ำฝน เพื่อช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรให้มีน้ำอย่างเพียงพอ
คือโครงการนี้ฮะถือว่าเป็นโครงการต้นแบบที่ดีของโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เพราะกักเก็บน้ำในหน้าฝนได้เกือบ 100% นะฮะพอหน้าแล้งปุ๊บเนี่ยเราสามารถให้เกษตรกรในพื้นที่ข้างเคียงนะครับ บริเวณนี้ใช้ได้เกิดประโยชน์นะฮะและเพิ่มประสิทธิภาพเกษตรกรนะครับ โดยการมีน้ำที่ดีนะครับ น้ำคือสิ่งมีชีวิตที่ดี มีชีวิตที่ดีต้องมีน้ำนะครับผม พื้นที่ตรงนี้ในอนาคตจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับ เราต้องเชิงอนุรักษ์ของเก่าไว้ด้วยนะฮะแล้วเอาของใหม่เข้ามาร่วมด้วยประสานกันนะครับ จะมีการแข่งเรือแข่งเจ็ตสกีจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะฮะสวนสาธารณะ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจในอนาคต แล้วก็เป็นที่ปล่อยสัตว์น้ำนะฮะเพื่อเชิงอนุรักษ์ในธรรมชาติในอนาคตต่อไปนะครับ สุดท้ายผมเป็นตัวแทนของประชาชนจังหวัดจันทบุรีนะครับ ขอกราบพระกรุณาธิคุณนะฮะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 และในหลวงรัชกาลที่ 10 ขอให้ท่านทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
โครงการแก้มลิงนี้ ถือว่าเป็นโครงการที่ ดีมากแล้วก็ได้ประโยชน์ กับประชาชน นะครับ ทั้งที่อยู่บริเวณนี้และบริเวณใกล้เคียงและที่อื่นนะ บางครั้งเนี่ยน้ำเนี่ยมันต้องการใช้น้ำก็ต้องเนี่ยตรงนี้นะครับ มีหลายหลายอย่างเลยนะครับน้ำเนี่ย ที่ต้องใช้ในการเรื่องเกษตรกรรม ในเรื่อง การเพาะปลูก หรือแม้แต่เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำนะครับเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับ ก็ผมในนามเกษตรกรเนี่ยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของร.9 และร.10 เป็นอย่างยิ่งนะครับ
ปัจจุบันโครงการแก้มลิงบึงบ้านขอมอันเนื่องมาจากพระราชดำริสามารถช่วยเหลือราษฎรแก้ไขปัญหาอุทกภัยในฤดูฝนและปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคทำการเกษตรในหน้าแล้งได้ครอบคลุมทั้งหมด ราษฎรในพื้นที่หมู่ 5 หมู่ 6 และหมู่ 7 ตำบลท่าช้าง อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรีได้รับประโยชน์ 2,000 ครัวเรือน 5,000 คน มีรายได้จากการประกอบอาชีพที่มั่นคงและมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้งปวงเพื่อประโยชน์แก่ราษฎรและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีคณะกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยองคมนตรีรับสนองพระราชประสงค์ ซึ่งเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2565 พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ภาคกลางและพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างรองประธานได้เดินทางไปติดตามการดำเนินโครงการแก้มลิงบึงบ้านขอมอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อรับทราบถึงอุปสรรคปัญหาและมอบนโยบายการบริหารการจัดการน้ำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปปรับใช้โดยยึดถือประโยชน์ของราษฎรเป็นสำคัญ
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 กรกฎาคม 2566 จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณ พินทากร สวัสดีค่ะ
ส่งท้ายคำนี้นะครับ